ย่าบาหยันเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองหมู่บ้านแถวเนี้ยมานานมาก ตระกูลป้า เป็นร่างทรงของย่าบาหยันมา หลายชั่วอายุคนมาก ย่าบาหยันจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน หญิง ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกบ้างหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม มึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร ทายดูสิ
ผีกันข้าผีกันข้าผีกันข้า เห็บหมาเห็บหมาเห็บหมา ผีกันข้าเห็บหมาผีกันข้าเห็บหมาผีกันข้าเห็บหมาเห็บหมาเห็บหมา
สิ่งที่มาเข้ามิงตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดกันก็ได้ ทางเดียวที่จะรักษายิงได้ก็คือต้องทำพิธี